สวัสดีครับ Come on. Hey baby, let's go. ขอบคุณนะฮะ ลุกขึ้นเต้นกันได้นะครับ เอ้า โยนโยนกับใจห้ามขัดขืนและยกมือ ห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัว จะไม่ใครในใจไม่เป็น I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนเธอไม่ยอมเธอไปก็ปลอดภัยเธอไม่ยอมทำตามก็จบไปโอ้จะมองมาแล้วมาที่ไหน ถ้าเธอขัดขืน ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหมจับคืนนี้ซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามใจใจ คนเข้ามาจะวุ่นวายถึงให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใครขอบคุณครับ ฉันไม่เคยในใจไม่ baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนเธอไม่ยอมเธอไปก็ปลอดภัยเธอไม่ยอมทำตามก็จบไปโอ้เธอมองมาแล้วรักที่ไหน ถ้าเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหมจับคืนนี้ซะ หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะ ฉันคงฉันคงต้องจับ ช่วยกันร้องว่าจับได้ไหมฉันคงฉันคงต้องจับนี่น่ารักมากจับยกมือขึ้นไหมจับ จับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะ ฉันคงจะ จะไม่ใครในใจไม่ baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนเธอไม่ยอมเธอไปก็ปลอดภัยเธอไม่ยอมทำตามก็จบไปโอ้เธอมองมาแล้วตามที่ไหนถ้าเธอขัดขืน ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นไหมจับ ด้วยดีใจจับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่กันจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าจะจะปล่อยไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาจับด้วยดีใจจับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่กัน
Yeah. Come on. Hey baby, let's go. สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ ผมกั้งวรกรหรือว่ากั้งเดอะสตาร์สิบนะฮะในวันนี้นะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มางานเชียงใหม่นะฮะไหนขอได้ยินเสียงชาวเชียงใหม่ด้วยได้ไหมครับ โอ้โห ดังไม่ธรรมดา อย่างนี้ต้องน่ารักแน่นอนขอยืมป้ายนั้นนี้นะจ๊ะหนูขอบคุณครับ ป้ายนี้น่ารักมากฮะ น่ารักมากนะครับใครอยากได้นะฮะอ๋อผมไม่มีแจกหรอกครับ <laughs> ขอไม่ขับแล้วครับ ขอบคุณค่ะมาวันนี้เป็นงานแรกนะฮะที่ตั้งมาที่นี่ที่เชียงใหม่นะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆใครได้ติดตามเดอะสตาร์สิบบ้างครับ โอ้เยอะอยู่กั้งเป็นตัวแทนภาคเลยครับ ภาคไหนนะ ถูกต้องครับนี่เดอะสตาร์สิบเอ็ดเปิดแล้วใครอยากสมัครเดอะสตาร์สิบเอ็ดบ้างครับ มีเหรอ ยกมือได้นะยกมือปุ๊บเข้ารอบเลยนะ เฮ้ยเป็นคำชมครับก็ขออวยพรให้เข้ารอบนะครับผมก็ฮะอยากให้ทุกคนนะฮะใครที่รักในเดอะสตาร์นะครับแล้วก็รวมถึงรักในตัวกั้งนะเขินครับผมก็มาสมัครได้นะฮะเอาล่ะ เขาบอกนะครับผมว่าทุกคนเลยนะที่นี่น่ารักมาก มีเพลงต่อไปเป็นเพลงหนึ่งครับเพลงนี้นะฮะเชื่อว่าทุกคนรู้จักและร้องได้แน่นอน พร้อมจะร้องด้วยกันไหมครับ พร้อมหรือเปล่าข้างหน้าก่อนเฮ้ยเฮ้ยตอบอย่างมั่นใจพร้อมหรือเปล่า อ่าพร้อมข้างหลังพร้อมไหมครับ ขอบคุณครับที่เราไปฟังเลยครับรักแท้เหนือกาลเวลาครับ ขอบคุณครับ ช่วยกันร้องได้นะฮะทั้งข้างหลังทั้งหน้าเลยนะครับ เวลาที่ล่วงเลยมันทำให้คนเปลี่ยนไปเสียงไปไหนล่ะ ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ เธอมันคงยังอยู่เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ใช่ไหมทุกครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ไม่ แต่ทำไมก็ทำให้รักก็เปลี่ยนแปลงไป น่ารักมากนะ ด้านนี้บ้างล่ะ
คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ เธอมันคงยังมีเหนือกาลเวลาช่วยกันร้องครับมากยิ่งกว่าอะไรไปต่อให้
น่ารักมากข้างหลังด้วยครับ
มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
ขอบคุณครับ
ถึงแม้ทุกครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นั้น แต่ก็ไม่เคยทำให้รักได้เปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ ยังมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป เธอจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา เอาต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
ว่าไงครับ
ไม่มีวันจะแปลว่า
ขอบคุณครับ
ถึงแม้ทุกครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นั้น แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย เธอหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยกันร้องด้วยนะฮะข้างหน้าเมื่อกี้ร้องดังนะถือว่าร้องดังแล้วนะ แน่แน่แน่ ครับผม ก็เพลงเมื่อกี้นะฮะรักแท้ในกาลเวลานะครับขอบคุณที่ช่วยกันร้องนะฮะแต่ได้ยินว่าทุกคนในนะที่นี้คืออากาศจะร้อนนะครับแต่พร้อมจะสนุกไปกับกั้งนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงเต้นครับไหนใครรู้จักเพลงนี้บ้าง
จ้าจ้าราราจ้าจ้าจ้ารารา
รู้จักเปล่า อ่ารู้จักยกมือขึ้นมาครับยกมือขึ้นมาเดี๋ยวเราจะทำท่านี้กันนะหนึ่งสองสามไป
จ้าจ้าราราจ้าจ้าจ้ารารา
เสียง
จ้าจ้าราราจ้าจ้าจ้าราราวะ จ้าจ้าราราจ้าจ้าจ้ารารา จ้าจ้าราราจ้าจ้าจ้ารารา
วู้ไปสนุกกันเลยครับ เออ ต้องลุกขึ้นเต้นนะข้างหน้าต้องเต้นนะ ถูกไป
จ้าจ้าราราจ้า ดาดาดา ดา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  ดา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 ว่าไง ดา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  ดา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  ใจเธอทำได้ ใจเธอทำได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีดูเดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดอะไร อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจสุดใจ จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันจะคิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไงมาแล้วนะครับช่วยกับเราวู้ดังๆนะฮะฟัง ดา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 ดังดัง ดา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 วะ ดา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  ดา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  ดา ดาดา คนคนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยอย่าสักว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาเธอสั้นๆนะเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันจะคิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง โอ้โห ขอบคุณมากนะฮะน่ารักกันมากนะครับ ขอบคุณครับ อ้อ โบกไม้โบกมือได้นะครับ เอ้ยน่ารักจัง ขอบคุณครับ อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจข้างใน จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันจะคิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ
มันทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเคลิ้มไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง มาเลยฮะอันนี้ขั้นสุดท้ายของน้องกัน จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวะ จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดา สนุกแค่นี้ไม่พอฮะ เพลงต่อไปนี้ ใครรู้จักเพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้งบ้างครับ No back in the game. You know who it is, baby. โอ้ Yeah. Make it do shy. What? อ่ะ ลุกขึ้นเต้นได้ครับลุกขึ้นได้ครับขอบคุณครับ เออสวัสดีด้านไกลด้วยฮะ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนที่ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่คืนนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอว่ายังไงบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากได้กี่ครั้งก็ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เอายับ เอา ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามในคืนนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่ฉันถามเธอว่าอย่ารอได้ไหมบอกมา ได้อยู่ได้อยู่ อยากฟังกี่ครั้งเอาก่อนหมดคืนนี้ว่า ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม วู้น่ารักมากเลยฮะ Yeah. เออเออ ความอยู่ไหนฮะ ขอดูมืออีกรอบนึงครับมือสูงๆนะครับใครยกขอให้สวยขอให้รอนั่นแหละต่อไปนะเราจะมาตบมือพร้อมกันนะครับยกมือได้เลยนะครับยกมือได้เลยครับขอบคุณครับต่อไปตบมือไป เริ่มครับผมไป
หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะตอบรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ขอบคุณครับ เช็ดหน้านิดนึง